การแข่งขันนะครับจะมีความหมายทุกคู่นะครับแพ้ชนะเกิดขึ้นเป็นคะแนนหมดนะครับสำหรับเพื่อจัดอันดับนะครับในการที่เข้าไปสู่ในรอบ ชิงที่3หรือชิงชนะเลิศต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้นักกีฬาเล่นเต็มที่นะครับแต่ว่าต้อง save ตัวเองเยอะๆนะครับ ครับทุกคนนะครับที่ลงมานะครับทำกิจกรรม ทั้ง บนสแตนทั้งริมสแตนแล้วก็ รอบๆสนามฟุตบอลนะครับไม่ทำกิจกรรมบนถนนนะครับไม่ทำกิจกรรมหรือวิ่งเล่นกันบนถนนนะครับเนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมี รถนะครับวิ่งสัญจรนะครับ ขอให้นักเรียนดูด้วยนะครับแล้วก็คุณครูนะครับหรือพี่ๆนะครับที่ภาคเรียนลงมานะครับดูแลน้องๆนะครับอย่าทำกิจกรรมบนถนนนะครับ รอบๆสนามฟุตบอลรบกวนด้วยนะครับ ฟุตบอลนะครับตอนนี้นะครับสีเขียวตักดักบอลไม่ได้นะครับสีเขียวจ่ายบอลนะครับจ่ายบอลมาให้เพื่อนสีเขียวด้วยกันนะครับ จ่ายบอลขึ้นหน้า หันกลับมาไหว้เลยผมลืมวิ่งครับพี่ขอโทษทีครับ ครั้งต่อไปผมจะวิ่ง ไม่เป็นไรครับแต่ตอนนี้ช่วยกันสกัดบอลก่อนดีกว่าครับเพราะว่าสีม่วง ลงขึ้นมาแล้วนะครับแต่สีเขียวอยู่หลังกันเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับตอนนี้เริ่มมีการวิ่งแล้วนะครับวิ่งรอบสนามเนื่องจากว่านะครับกีฬาสี นะครับในมหกรรมกรีฑานะครับกรีฑาใกล้เข้ามาแล้วนะครับในปีนี้ แตกต่างจากปีก่อนๆนะครับเพราะว่าในระดับประถมเนี่ยนะครับจะมีการแข่งขันกรีฑานะครับก่อนนะครับก่อนล่วงหน้า ในวันที่ 25 นะครับ 25 ธันวาเนี่ยจะเป็นการแข่งขันกรีฑานะครับของนักเรียนประถมนะครับส่วนวันที่ 26 23 ถึง 25 นะครับเป็นของนักเรียนประถมนะครับกรีฑา ส่วนวันที่ 26 นะครับจะเป็นการแข่งขันกรีฑาของพี่ๆมัธยมนะครับเพื่อที่ว่าการแข่งขันนะครับจะได้
ออกแล้ว
มีเวลาที่ไม่กระชั้นกันเกินไปนะครับ
กองหลังเหลียวมันไม่ขึ้นถึงว่ามันเหลียว
การวิ่งของนักเรียนนะครับรบกวนนะครับให้วิ่งกลับลงไปในสนาม ของเรานะครับเนื่องจากว่า มีการแข่งขันนะครับทั้งฟุตบอลและก็แชร์บอลนะครับขอให้วิ่งอ้อมนะครับ ฟุตบอลนะครับตอนนี้สีม่วงนะครับมาแล้วครับมาคนเดียวทำไง
เสร็จแล้ว โอ้ พลาดได้ไงเนี่ยพลาดได้ไง
ผ่านครับผ่าน
นึกว่าหลอก
ที่ผ่านนี่คือผ่านหน้าประตูไปเลยนะครับ
เสียวเลย
ประตูเองก็ได้แต่มองแล้วครับเมื่อกี้นี้มองลูกวิ่งผ่านไป นะครับสีม่วงใช้สีเขียวนะครับเตะขึ้นมานะครับได้เพื่อนเตะออกไปนะครับส่งไปให้เพื่อนด้านข้างเพื่อนด้านข้าง
เอาส่งกลับไปทำไม
นะครับเพื่อนตรงกลางว่าไง เตะกลับมาทำไมเนี่ย เตะกลับเอา
เออ
ใส่เองก็ได้ นะครับ ใส่ขึ้นมาแล้วนะครับยังไม่มีล้ำหน้านะครับเนื่องจากว่า สีม่วงเนี่ยมันลึกมากนะครับ
ว้าว
ฟาวล์นะครับลูกนี้ฟาวล์นะครับ เราเตะฟุตบอลนะครับไม่ได้เตะขาเพื่อนนะครับดูให้ดีนะครับมองขาเพื่อนสู้ฟุตบอลไม่ได้นะครับลูกนี้นะครับฟาวล์นะครับ สีม่วงนะครับสีม่วง ว่ายังไงลูกนี้สีม่วงจะได้เปิดขึ้นมา อึ๊บ แต่ติดสีเขียวนะครับสีเขียว กระเตื้อกระเตื้อกขึ้นมานะครับคืออะไรครับกระเตื้อกระเตื้อกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับสีเขียววิ่งขึ้นมาปาดบอลออกมาแต่สีเขียวก็ยังได้บอลนะครับได้บอลแต่ ยิง
โอ้
สีม่วงยิงผ่านหน้าประตูไปสีม่วงบอกไม่น้อยหน้าเอาเหมือนกันครับยิงผ่านหน้าประตู นะครับ ลูกนี้ออกหลังนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ทางฝั่งสีม่วงจะได้เตะเปิดขึ้นมานะครับจาก เส้นประตูนะครับจากเส้นประตูกรอบด้านในนะครับกรอบด้านใน นะครับ แล้วทิ้งบอลให้เพื่อนอีก โอ้เบอร์มีฟุตบอลกันหมดเลย
ถึงว่าเหนียวกองหลังมันไม่ลงเลย
ผู้รักษาประตูนะครับบอลเตะขึ้นมา
อ้าวเสร็จสิเสร็จ ออกแกนเหรอ
ออร์แกนกิน ต้องลุมออร์แกนนี่ต้องลุม
ขาหักแน่นอนไม่ใช่นะฮะ หักมากไปนะครับระวังนะครับขาจะหักตามนะครับแล้วเพื่อนก็เข้าบอลด้วย
ตัวมันเล็กเลย
ใช่
ทำไงดีลูกนี้เตะทิ้งขึ้นมาเลยทิ้งขึ้นมาแล้วครับ
ไอเดียแย่งไปสิ
วิ่งเอานะครับเอาแล้วครับชุลมุนนะครับชุลมุนกันใหญ่แล้วทีนี้
เอาบอลคนเดียว
ใครได้ใครได้สีเขียวได้สีเขียวได้
โอ้วิ่งไป
ม่วงหรือสีเขียวสีเขียวครับสีเขียว
โอ้ยออกข้างเลย
ดีบอลขึ้นหน้า กวักมือให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปเลยแต่ตัวเองทุ่มถึงไหมเนี่ย คนกวักมือให้เพื่อนวิ่งขึ้นไปแต่ตัวเองทุ่มแค่นิดเดียวไม่ถึงนะครับ เตะทิ้งขึ้นมาแต่ติดสีเขียว ม่วงกลับไปที่คนเดิมคนเดิมว่าไงคนเดิมรับเอานั่งลงไปนะครับสีเขียว โอเค นะครับจากที่เห็นเด็กนี้ไกลๆนะครับ โอ้โหสีเขียวแหวกออกมาแล้วนะครับแหวกดักแล้วครับดักออกมา ส่งให้เพื่อนเพื่อนทำไง จับบอลก่อนไหมจับบอลก่อนนะครับลูกนี้ จับบอลแล้วไงต่อเลี้ยงครับเลี้ยงลงเข้าไป แล้วก็ยิงออกนะครับ ต้องยิงเข้าประตูนะครับยิงเข้าหน้าผากไม่เป็นประตูนะครับ นะครับผู้สาประตูเตะขึ้นมานะครับผู้สาประตูเขาเตะขึ้นมานะครับเตะถึงไหนเอ่ย เพื่อนยังมารับบอลได้นะครับลูกนี้เตะโยนขึ้นมาติดสีเขียวสีเขียวได้บอลนะครับ ยากบอกไม่ได้ครับตอนนี้ว่าสีไหนจะได้บอลนะเอาสีเขียวแตะบอลนะครับสีเขียวแตะบอล พวกก็ยังเข้าสกัดอยู่ ได้ไหมลูกนี้ยิง ก็ยังไม่เข้ากรอบนะครับยังไม่เข้ากรอบประตูนะครับ ออกไปนะครับทำอย่างนั้น นะครับ วางไปครับกรอบประตู สรุปกองหลังสีเขียวสองคนยืนทำไมครับเนี่ย เขาลืมไปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้กองหลังสองคนนะครับแต่สีเขียวบุกอย่างเดียวเลย โอ้ลูกนี้ สีเขียวจะได้เตะบอลนะครับลูกนี้ เตะบอลขึ้นไป นะครับสีม่วงครับสีม่วง ม่วงได้บอลวิ่งอยู่คนเดียว คนเดียวแต่สีเขียวยังสกัดได้นะครับ บอลอยู่ สีขาวแดง ไม่ติดสีม่วงนะครับ ขึ้นไปเตะขึ้นไปนะครับเลี้ยงลงยกสองไปขา จ่ายบอลเข้ากลางแต่ว่าติดสีเขียวนะครับสีเขียวบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาใหม่วิ่งแหวกออกนะครับเลี้ยงบอล แต่เพื่อนยังตามมานะครับยังตามมาได้อยู่
ไปเลยไปเลย
ยังไงต่อไปเลยลูกไปเลย ไปเลยนั่นแหละ ไปเองหรือส่งเพื่อนครับลูกนี้ไปเองนะครับยังไปเองอาจจะส่งให้เพื่อนแต่สีม่วงมาแยกได้นะครับ แต่สีเขียวยังแยกมาครับลูกนี้ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก ยิง กรรมการบอกหน้าต่างอีกแล้วครับลูกนี้หน้าต่าง นะครับเข้าแต่หน้าต่าง สาประตูจะได้เตะขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เตะออกมาทางซ้ายอาจจะเตะให้สีเขียว สีม่วงกระโดดเข้าไปเลยครับตรงนี้เอาชีวิตเข้าแลก ครับวิ่งมาแล้วแต่สีเขียวได้บอลสีม่วงแย่งบอล เอาละครับทีนี้สีม่วงบุกนะครับ ให้เขาบุกตั้งนานสีม่วง เตะนะครับลูกนี้ว่าไง วิ่งตามวิ่งตาม ออกหรือยังยังนะครับออกไหมออกไหมออกไหม ออกนะครับเตะมุมนะครับสีม่วงนานๆบุกขึ้นมาทีนึงแต่ได้เตะมุมเลยครับลูกนี้ เอาละครับ ดูซิว่าการบุกนะครับของสีม่วงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง นะครับ เอาละครับสีเขียวตัดขึ้นมาใหม่ วิ่งขึ้นขึ้นลงลงครับ ดูที่ว่าเป็นการบุกครั้งสุดท้ายไหมเพราะว่ากรรมการครับมองข้อมือแล้วนะครับ มองข้อมือแล้ว เอาลูกนี้ ฟาวล์นะครับฟาวล์ลูกนี้นะครับ ไปเตะลูกบอลอีกแล้วเตะเพื่อนอีกแล้วนะครับลูกนี้
เอาใส่ในมือเลยนะคะ
<laughs> ประจำ
กองหลัง
ขาประจำ
มันช้าเลย
อืม
ม่วงครับ หนูน้อยถุงเท้าแดงนะครับจะเตะขึ้นมาถอยหลัง
ออร์แกนเตะแรงอยู่แล้ว
ไม่แรงแล้วสนามใหญ่
เหนื่อยวิ่ง
กรรมการเป่านกหวีดนะครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ
ครึ่งแรกอ่ะ
ครึ่งแรกอะ
คู่นี้เชียร์กันไป
ไปเดียทำให้เต็มที่ครึ่งหลังแล้ว
ตอนนี้นะครับนักกรรมการนะครับเป่าเรียกนักกีฬากลับลงสู่สนามนะครับเราไปดูกันนะครับในครึ่งเวลาหลัง นะครับในครึ่งเวลาหลังว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นบ้างไหมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับต่างฝ่ายต่าง ต้องการคะแนนนะครับต้องการคะแนนเพื่อที่จะ ใช้ในการแข่งรอบต่อไปนะครับในการแข่งรอบต่อไป
เอาเด็กๆถอยเข้ามาหน่อยเลยเส้นแล้วลูก อ้าวออร์แกนไม่ลงเหรอ เหนื่อยเหรอ
คนหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ใช่สองคน เกินเหรอครับ โอเคนะครับโอเคแต่ที่เกินอยู่นะครับ
แพ้อยู่แล้ว ดูดิมีแต่ตัวเล่นไม่เป็น ไอตัวดำๆนี่เล่นกับ ลงโดนด้วยโดนลูกหนึ่ง ลงเล่นเหี้ยอะไร โดนสามลูกส่งคุยอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนเหรอวะ โดนสามลูกรองเท้าแดงเหรอ ไอ้ตีนแดงมึงลง ไม่เขาฝ่ายถึงมึงถอดรองเท้า ไอ้ตีนแดงมึงก็ลง ว่าแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว แม่มึงรับเหรอวะ แม่เตะให้แม่มึงรับเหรอวะ ดูแม่งแตะ ลงได้กูนั่ง บอกไม่ได้กูอยากลงนี่ไง
กลับมาดูนะครับตอนนี้สีเขียวนะครับ ได้บุกขึ้นมานะครับเลี้ยงไปแล้วนะครับเลี้ยงไปแล้ว ต่อลูกนี้นะครับล้ำหน้านะครับล้ำหน้า นะครับ ถ้าเพื่อนไม่จับบอลลูกนี้ก็ไม่ล้ำนะครับ แต่พอเพื่อนเล่นบอลนะครับ ลูกนี้พอเลี้ยงผ่านไปก็เลยล้ำหน้านะครับ นะครับลูกนี้สีเขียวนะครับ ดักบอลได้กลางสนามนะครับบริเวณกลางสนาม นะครับเลี้ยงเข้ามานะครับเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามานะครับ ผ่านเลยด้วยครับชิปบอลว่าไงลูกนี้เข้าแล้ว
เยี่ยมมาก
นะครับลูกนี้ เป็นผลนะครับลูกนี้ชิปบอลนะครับสีเขียวนะครับสีเขียวนำนะครับ สีม่วงไปแล้วนะครับ1-0ครับ1-0
ให้คนอื่นยิงบ้าง ไปไปไป
ครับ ดูต่อไปนะครับดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัว นะครับกรรมการบอกเดี๋ยวขอนับทีนึง นะครับ เคลียร์บอลกลางสนามนะครับเคลียร์บอลเริ่มกลางสนาม ขาดหนึ่งคนนะครับขาดหนึ่งคน ครับถุงเท้าแดงวิ่งออกมาแล้วนะครับ กรรมการเป่านกหวีดนะครับ เคลียร์บอลจากสีเขี สีเขียวตัดได้นะครับลูกนี้กรรมการบอกเล่นต่อไป นะครับ สีเขียวสกัดบอลไม่ได้นะครับบอลยังไม่ออกนะครับ สีเขียวนะครับยังบุกได้อยู่ต่อเนื่องนะครับ แต่สีม่วงสกัดขึ้นมานะครับ เท้าแดงเตะทิ้งขึ้นไปเลยนะครับลูกนี้แต่ว่าบอลทิ้งนะครับลูกนี้ผมส่งให้เพื่อนครับ
เอา
เอาแต่เพื่อนบอก
เอาซะดี
เกินไปนะครับ
จัดไปอีกลูกหนึ่ง โอ้เสียดาย
โกนะครับโกรับบอลยัง
ช้าไป
หลุดนิดนึงนะครับแต่ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ โกจับบอลแล้วนะครับ วางบอลไว้วางบอลทำไมเอาจับบอลอีกรอบหนึ่ง
โดนจุดโทษ
แฮนด์บอลนะครับวางแล้วจับอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
โดนจุดโทษ แบบนี้โดนจุดโทษครับ
ไม่ได้แล้วนะครับจับถ้าวางนะครับเอาแล้วครับใครจะเป็นคนยิงลูกนี้ ยิง เตะครับยิงแล้วไงต่อสีเขียวซัด ติดกำแพงมาแล้ว สีเขียวได้บอลไงต่อ ไหลออกแล้วข้าง ครับมาเข้ามาแล้วก็เตะ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับสีเขียว สีเขียว บัวพันบัวพันยังอยู่นะครับ นี้ ส่งมาแล้วยิงดีว่า ลูกนี้นะครับสีม่วงสไลด์บอลนะครับ สไลด์กันบอลไปคนนะครับสีเขียวยังได้บอลอยู่อีก ผมระนีระนาดนะครับลูกนี้กรรมการ เป่าเป็น จุดโทษนะครับจุดโทษ นี่แหละจุดโทษแน่นอนนะครับจุดโทษแน่นอน จุดโทษหนึ่งจังหวะนะครับลูกนี้ นะครับนักกีฬาที่เหลือทั้งหมดนะครับออกนอกกรอบเขตโทษนะครับ ออกมาข้างนอกกรอบเขตโทษนะครับ เหลือแค่ผู้รักษาประตูนะครับกับ ผู้ที่จะเป็นคนยิงนะครับแค่นั้นนะครับที่อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นนะครับสีม่วงนะครับออกนอกกรอบ เขตประตูนะครับ
อ๋อ
ถอยหลังให้หมดนะครับดูเส้นกรอบเขตประตูนะครับ ออกข้างนอกให้หมดนะครับออกข้างนอก นะครับเหลือแค่2คนเท่านั้นนะครับรอฟังเสียงจากนกหวีดกรรมการนะครับถึงจะเริ่มเตะนะครับ กรรมการ ให้สัญญาณนะครับลูกนี้ยิงไปแล้วเรียบร้อย2-0 นะครับเชียร์บอลตามสนามเหมือนเดิมนะครับ
ลุกขึ้นเราจะมีท่านี้ใช่ไหมอย่าดึงเพื่อนนะอย่าดึงเพื่อน ทุกคนเลยอย่าดึงเพื่อน มันเจ็บ
สำหรับกีฬาแชร์ด้านหน้าโรงเรียนก็เป็นแชร์บอลลูกขาวนะครับส่วน ฝั่งด้านในก็จะเป็นแชร์บอลลูกสีส้มนะครับ เอาละครับสีเขียวบอกสนุกว่า2 ลูกแล้วยังไม่พอ อยากได้อีกอะทำยังไงดีบุกอีกแล้วนะครับบุกอีกแล้ว สีม่วงครับสีม่วงต้องช่วยกันแล้วนะครับ จะหาโอกาสเอาสีเขียว เอาเลยครับ
ขึ้นมือพร้อมไหมคะ
เลขที่บอลนะครับไม่ได้เลขที่คนนะครับลูกนี้ ปุ๊บเตะ เสียงกองเชียร์นะครับกระทึกเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวหาความพร้อมเพรียงนะครับ
ไม่ได้เพลงที่เลยสีฟ้าไม่ได้พุ่งมาเลย
เขียวตัดบอลไปได้นะครับลูกนี้ สีม่วงสไลด์บอลเลยนะครับ เตะ นะครับลูกนี้ ใครจะได้สีเขียวได้นะครับ ล็อกไปแล้วครับล็อกเข้าไป ออกหลังไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าทีมไหนจะได้นะครับออกผู้รักษาประตูนะครับจะได้เตะบอลขึ้นมา ตอนนี้2-0นะครับ ทั้ง2ประตูนี่ได้มาในครึ่งหลังนะครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ใหญ่สุดของเรานะครับ ระหว่างมัธยมศึกษาปีที่3ถึงปีที่5นะครับปีที่3ถึงปีที่5นะครับเห็นนักกีฬาลงมาแล้วนะครับก็คือสีเขียวนะครับ กับสีเหลืองนะครับสีเขียวกับสีเหลืองนะครับกรรมการตะเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันนะครับขอนักเรียนมาตั้งแถวก่อนนะครับนักเรียนนักกีฬานะครับ
เยี่ยมมาก ไปตั้งแถวก่อนไปตั้งแถวก่อน
ที่แข่งนะครับแข่งเสร็จนะครับมาตั้งแถวกลางสนามก่อน
ไปตั้งแถวไปตั้งแถวก่อน
นะครับมาตั้งแถวกลางสนามก่อนนะครับ
ไปตั้งแถวก่อนลูก
อย่าเพิ่งออกไปนะครับหิวน้ำก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นักกีฬามาตั้งแถวเรียบร้อยนะครับสีม่วงนะครับสีม่วง เดินกลับเข้ามานะครับ รุ่นใหญ่นะครับม.3 ถึงม.5 นะครับทั้งสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับ เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
ครบยัง เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันคู่ที่2นะครับคู่ที่2นะครับ
<laughs> เยี่ยมมาก
ยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับและก็ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับ
<laughs> พ่อบอกคุ้มกับที่มาหน่อย
ผู้ที่แพ้นะครับ
มันป.4 ไงป.